โอเคครับนักเรียนต่อไปให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่หกนะ เราจะทำสองหน้าวันนี้หน้าที่หกกับหน้าที่เจ็ด ในหน้าที่หกเขาบอกว่า เลือกหมายเลขหน้าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่กำหนดให้ เติมลงในช่องสี่เหลี่ยม ของภาพให้สัมพันธ์กันอ่าในการดูรูปภาพแล้วก็ดูข้อความว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ทีนี้นักเรียนก็เลือก เขียน เป็นหัวข้อไปเลยนะครับสมมุติว่าข้อที่หนึ่งอลองดูอีกนิดเดียวการทดลองก็จะสำเร็จแล้วเป็นข้ออะไร นักเรียนลองดูนะ ทั้งหมดมีห้าข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีข้อหนึ่งที่ไม่มีในนี้เพราะว่าเพราะว่าเราจะต้องเขียนแค่สี่ข้อเองเพราะเป็นสี่ภาพ นะ โอเคทำได้ไหม ไม่เป็นไรถ้าทำไม่ได้ยังไงเดี๋ยวกูจะมีเฉลยให้นะครับอ่าตอนนี้นักเรียนดูไปก่อนแล้วก็อ่านนะครับ อ่าว่าเขาทำอะไรบ้าง ยังไงบ้างนะ โอเคนะครับอ่าต่อไป ในหน้าที่เจ็ด อ่าในหน้าที่เจ็ด <coughs> ข้อที่หกดูภาพแล้วเติมข้อมูลลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่านี่เป็นเครื่องวัดที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะครับ อ่าเครื่องวัดอันนี้เป็นชื่ออะไร ใครจำได้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ได้ยังไงให้นักเรียนไปดูในหนังสือ เรียนได้เลยนะครับอ่าต่อไปชื่ออะไร เขียนเขียนชื่อ ก็คือเครื่องวัดต่างๆนะนักเรียนจะต้อง เขียนชื่อเรียก แล้วก็ใช้วัดอะไร แล้วก็หน่วยที่ใช้วัด ซึ่งครูบอกไปแล้วในคลิป ที่ผ่านมานะครับ โอเคนะ ได้ไม่ได้ยังไงไม่เป็นไรครับนักเรียนไม่ต้องกังวล เดี๋ยวครูจะเฉลย นะครับท้ายคาบนะอ่าท้ายคาบเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ ให้นักเรียนได้เขียนกันทุกคนโอเคนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ ครูขอสอนไว้เพียงเท่านี้ อ่าขอจบคลิปนี้ด้วยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์